ตลาดหมู่บ้านชาวไฮ่
สวัสดีครับเรามาหมู่บ้านสาวให้ตลาดหมู่บ้านสาวให้
โอเค ครับไปดูที่มีอะไรบ้างครับ ดูทุกคนดูตลาด
ศิลปะ
ดูนะครับนี่บรรยากาศนี่
แม่ตอนนี้คือ
อะไรลูก
เป็นอะไร
ฮะ ขี้ไหม
ที่อะไร
ไม่รู้เลยเอาอะไรเหรอ ตรงอะไร อันนี้เป็นที่ระบายสี
นี่เขาตั้งจอไว้นี่
ครับ
โอ้
เป็นที่ระบายสีอ่ะ
กี่บาทอะ25 บาทเอง
25 บาท
น่าระบายอะ
โอ้ยนี่ดูเขาระบายสีกันเนี่ยอยู่หลักระบายเหรอไม่เอาหรอกลูกเดี๋ยวค่อยระบายจะซื้อกลับบ้านปะล่ะ
เอา
เดี๋ยวก่อนเดินทูก่อน
เราจะมีร้านอื่นอีกเหรอ
เดินดูก่อนดิ
จะมีร้านอื่นเหรอ
เออ
หนูอยู่ทางนี้
ขาไปดูที่ตรงนี้มีอะไรมั่ง
ป๊อปคอร์น
อุ้ยอะไรอ่ะ เชือก โอ้โหอะไรนะโอ้โห อันนี้เขาทำอะไรเขานวดตอกเส้น อันนี้คือนวดตอกเส้นนะทุกคน
มีชิงช้าด้วยทุกคน
ไหนคะชิงช้าไปดูสิโอ้โห
ไหนอะ ทุกคนดู
อะไรอ่ะเขาทำอะไรอ่ะ ดูดิหม้อร้อนปะนะมีไฟจริงด้วยนะเขาทำอะไรนะดูดิ เขาคือยาชาต้มสมุนไพร อย่าไปโดนนะมันร้อนเปล่าโย ไปยืนใกล้ๆเขาดิเขาตื้อตัวอะไรน่ะ โยโย
คือคนผู้หญิง
โอเคระวังโดนไฟ ข้างหลังมีไฟนะลูกไป
ร้านศิลปะ
เดินไปดูตรงนู้นดิมีอะไรมั่ง
มันมีร้านศิลปะอีกเหรอ
ไม่รู้ดิ ครับ
มันเป็นร้านระบายสีอีกนะ
โน มาไปไหน ไปไหนคะ
นี่ทุกคนดูรายละเอียด
ไป รายละเอียดอะไรคะอ๋อเนี่ยเหรอคะ
มาเหอะมาตามมา
ไป ไปยูเขาจะไปยูเขาจะไปเลยตามไป
ตามผมมาแม่
โยเขาจะนำทางนะทุกคน
ไปครับเราไป เดี๋ยวเราไปที่ศิลปะ
อืม
เราไปที่ระบายสี
อืม
โอ้ก็ได้ ทำใจแม่หน่อยดิ
โอเคโอเคอันนี้คือตลาดชาวไฮ่นะคะทุกคน วายุเขาจะไปซื้อที่ทาสีแหละ โยเอาไหมอ่ะยุเขาจะซื้อแล้วเนี่ย ไปทุกคนเขาได้กันคนละหนึ่งตัวแล้วเขาเดินไปแล้ว
สังเกตดีไม่ได้เลย รู้สึกจะใช่ไหม เดี๋ยวไปลุยตลาดกันเลย
เออไป
นี่ครับตัวที่เราเลือกมา
เร็ว โอเคโอเคเก็บ น้องไปไหนแล้ว
น้องไม่รอพี่เลย
โอเค
น้องอยู่นี่นี่เอง
โอเค อ๋อน้องเขาเห็นนี่ซุ้มอะไรเนี่ย ตลาดตลาด อันนี้คือตลาดนะจ๊ะ ไปเมื่อกี้เราได้เดินมาหนึ่งรอบแหละ ไปเรามาหาแม่ใหญ่กัน อันนี้จะมีดนตรีด้วยนะแล้วก็มีภาพวาดด้วย
ไม่ใหญ่
นี่เดี๋ยววันนี้เราขอเดินต่อกันก่อนนะครับ
นี่นะมาแบบนี้
อ้าว
นี่ครับดูภาพวาดครับ
โอเคครับ
อย่าไปดูเสือนะ
ดูเห็นแล้วครับ โอเค
ครับมีเต็มเลย
โอ้อยู่เขาชอบใช่ไหมครับ
หนูไปเรียนศิลปะมาไง
เออ
โอ้
โอเค
ตรงนั้นสวย
นี่โอเค ไป ไปเราขออนุญาตเดินต่อกันนะครับทุกคนบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
คลิปหน้าเจอกันครับ
ครับ